เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้าม central salaya
โชว์รูมของเรามี 2 ชั้นนะฮะ แล้ววันนี้เดี๋ยวเคจะพาเพื่อนๆมาดูชั้น 2 ว่าตอนนี้รถของเรามีอะไรบ้างนะเพื่อนๆนะ แต่ว่ารับประกันเลยว่าเป็นรถสวยๆ รถคุณภาพเกรด A นะครับที่มาเสิร์ฟให้เพื่อนๆนะ มีแต่รถสวยๆนะฮะ รถไม่ชนนะ กล้าออกไปรับประกันการันตีแบบนี้นะ ให้เพื่อนๆนะว่ารถเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อก็ไม่เป็นเครื่องเปลี่ยนสีไฟไหม้ย้อมแมวนะเพื่อนๆนะ และรถของเราทุกๆคันเนี่ยมีเล่มทะเบียนสีฟ้าแบบนี้นะ โอนได้เลยนะเพื่อนๆนะโชว์รูมของเรามี 2 ชั้นนะฮะเป็นโชว์รูมทันสมัยนะฮะพี่ชวลิตลงทุนสร้างมากกว่า 50 กว่าล้านบาทนะฮะเป็นโชว์รูมแกเองนะเพื่อนๆซื้อรถกับเราปลอดภัยแน่นอนแกไม่หนีไปไหนแน่นอนนะครับและเคก็ถือวิสาสะขึ้นมาชนชั้น 2 นะครับมานั่งโต๊ะประธานนะฮะเป็นห้องประชุมในอนาคตนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเคจะพาไปชมรถนะฮะ <laughs> ครับผมวันนี้เคพกตะกร้ามาด้วยนะฮะพกตะกร้าพาชมสต็อกนะฮะตามคลิปเลยนะครับเพื่อนๆไปเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเคเดี๋ยวพกตะกร้าในตะกร้านี้มีกุญแจด้วยนะมีกุญแจเดี๋ยวเปิดให้ดูทุกคันเลยข้างบนว่าตอนนี้เรารถเรามีอะไรบ้างนะเพื่อนๆนะปกติชั้นบนเราจะไม่เปิดไม่ค่อยได้เปิดนะไม่ค่อยได้สตาร์ทให้เพื่อนๆดูนะเพราะว่ากลัวอันตรายแต่วันนี้เรา safe มาอย่างปลอดภัยแล้วเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะอาจจะสตาร์ทบ้างนะเพื่อนๆนะคันนี้เคขอวางตะกร้าดีกว่า <laughs> ขอวางตะกร้าก่อนคันแรกของเราเลยนะฮะเป็นมิตซูปาเจโร่นะฮะ 2.4 GT Plus นะฮะ ปี 2022 เลยนะครับผม คันนี้ไมล์ 147,000 กว่าโลนะครับผม ราคา 818,000 บาทนะ รถยังใหม่มากๆเลย เดี๋ยวเคเปิดท้ายให้ดูนะครับ คันนี้ได้ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ นี่ฮะ ภายในเบาะเขาพับลงได้หมดเลยนะฮะ กว้างมากๆเลย น่าใช้มากๆ เป็นรถครอบครัวที่น่าใช้มากๆเลย อุปกรณ์ครบเลยนะ มีจอหน้าจอกลางนะฮะ สวยๆเลย และได้เบาะหนังด้วยนะครับเพื่อนๆ ไมล์เขาแค่ 147,300 กว่าโลเองเพื่อนๆนะ รับประกันโครงสร้างเลยนะ ว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะเพื่อนๆนะ เราไม่กอไมล์นะมาขอบ 18 นะ ได้ยางปี 24 เลยสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ เปิดภายในให้เพื่อนๆดูหน่อยเบาะหนังเดิมจากโรงงานนะครับ ภายในสะอาดสุดๆไปเลยนะ ได้พวงมาลัย multifunction นะ มี paddle shift นะ มี cruise control นะครับผม มี auto brake hold นะครับ จอเดิมติดรถมาจากโรงงานเขาเลยนะ ราคาแค่ 818,000 นะ คันนี้ซื้อสดไม่เสีย VAT 7%ด้วยนะครับ ซื้อผ่อนก็ได้นะ ผ่อนแล้วก็มีสถาบันการเงิน มีไฟแนนซ์ให้เพื่อนๆมากกว่า 10 สถาบันการเงินเลยนะครับเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์นะ เงินเดือน 35,000 มาออกรถได้เลยนะ คันนี้นะ น่าใช้มากๆนะครับ เป็นตัวขับ 2 นะ ปี 22 ขับ 2 นะ ราคา 818,000 นะครับโชว์ให้เพื่อนๆก่อน คันนี้ CRV สีเทาดำเนี่ยฮะไมล์ 80,000 ตัวนี้เป็น 2.4 E4 Wheel นะ เป็น 5 ที่นั่งนะ ได้สีเทาดำไมล์ 80,000 นะเพื่อนๆนะโคตรสวยเลย รถมือเดียวเหมือนกันครับ ราคา 768,000 คันนี้นะ 2.4 E4 Wheel เป็น 5 ที่นั่งนะครับเพื่อนๆ ปี 19.20 นะครับ ไมล์ 81,000 นะครับ ราคา 768,000 ซื้อสดไม่เสียแวต 7%นะครับเปิดท้ายให้เพื่อนๆดูหน่อย ฝาท้ายไฟฟ้าเหมือนกันครับ มีที่เก็บของสัมภาระกว้างๆแบบนี้เลยเพื่อนๆให้ดูเครื่องมือแม่แรงอะไรยางครบเลยนะครับ สวยๆเลยเดิมๆเลยนะครับ ได้เบาะหนังภายในกว้างๆแบบนี้เลยฮะ เป็นรถ SUV น่าใช้มากๆ รถได้โครงสร้างเดิมๆแบบนี้นะครับ ฝาท้ายเดิมๆแบบนี้นะ รอยเม็ดอาร์คอยู่ครบ รอยซีลกาวอยู่ครบเลยนะครับ ไม่มีชนอย่างแน่นอนนะครับ เคการันตี พี่ชวลิตการันตีนะครับ โอ้โหเบาะสวยจัดๆเลยคันนี้นะฮะสวยใกล้เคียงป้ายแดงเลยนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำสวยงามมากกลิ่นหอมมากเลยนะคันนี้ ชอบมากเลย ภายในสะอาดมากๆเลย เรียบร้อยมากๆเลยใหม่มากๆเลยนะเพื่อนๆนะสตาร์ทให้เพื่อนๆดูหน่อยนะฮะใส่เบรกมือเราไม่เข้าเกียร์นะครับสตาร์ทอยู่กับที่นะฮะเป็นจอ Android ของ Honda เขาเลยนะฮะมีเบรกไฟฟ้ามีเบรกโฮนะฮะออโต้เบรกโฮนะครับครบๆเลยนะเพื่อนๆนะไมล์แค่ 80,000 เท่านั้นเองนะเครื่องยนต์เงียบมากนะฮะช่วงล่างดีมากๆเลยนะ CRV ได้เบาะไฟฟ้าด้วยนะได้เบาะไฟฟ้าด้วยอุปกรณ์ครบๆเลยเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยเพื่อนๆนะ ได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะฮะโอ้สวยเลยนะฮะ ห้องเครื่องนี่เลยเป็นเครื่อง 2.4 นะ 2.4 E4 Wheel นะฮะเครื่องเดินไม่มีสะดุดเลยนะครับ รถน้ำมันล้วนนะไม่เคยติดแก๊สนะครับไม่เคยติดแก๊สไม่เคยแต่งใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเป็นเครื่องเดิมรถเดิมเลยนะครับเดินเรียบๆเงียบๆนิ่งๆแบบนี้เลยไม่มีสะดุดเลยไม่มีกระชากเลยนะเพื่อนๆนะโครงสร้างได้เดิมๆแบบนี้เลยนะฝากระโปรงเดิมๆนะเพื่อนๆมาจัดกันได้เลยเคบอกหมดนะตรงไหนมีเฉี่ยวมีชนเล็กๆน้อยๆเราบอกหมดนะครับตรงไหนต้องเก็บต้องอะไรบอกตรงไหนเป็นอะไรยังไงเราบอกหมดนะเพื่อนๆนะบอกความจริงแต่คันนี้รถเรียบร้อยมากๆเลยไม่มีตำหนิเลยนะเพื่อนๆนะตัวนี้ 2.4e นะ 4 wheel นะเป็น 5 ที่นั่งนะครับปี 19.20 นะครับไมล์ 81,000 นะฮะไมล์ 81,000 นะครับซื้อสดไม่เสียแวต 7% นะราคา 768,000 ราคาตามนี้เลยนะครับซื้อผ่อนนะฮะซื้อผ่อน 5 ปีผ่อนอยู่ที่ 16,000 นะ6 ปีผ่อนอยู่ที่ 14,000 นะครับเพื่อนๆสะดวกกี่ปีก็พิมพ์หาเคได้โทรหาเคได้นะฮะ 090-632-0320 คันต่อไปของเรานี่เลยนะฮะรถครอบครัวขนาดใหญ่นะฮะเบาะ3แถวนั่งได้จริงหมดเลยนะฮะนั่งได้ครบทุกแถวเลยนะฮะปี 2018 นะเป็นเครื่อง 2.8G ดีเซลนะ 2.8G ดีเซลนะครับไมล์วิ่ง 177,300 กว่าโลนะฮะราคานะฮะ 569,000 คันนี้ซื้อสดไม่เสียแวต 7% เหมือนกันนะครับเบาะก็พับได้เลยนะครับเอาไว้ข้างๆเหมือนคล้ายๆ Fortuner ฮะสไตล์โตโยต้าเขาจะทำประมาณนี้นะฮะพับเบาะเสร็จแล้วเก็บไว้ข้างนะครับโอ้คันนี้ได้เบาะผ้านะฮะเขาเพราะเขาเป็นตัว G นะฮะ และข้างในมีไฟสวยมากๆเลยเดี๋ยวเราค่อยไปถ่ายใกล้ๆให้เพื่อนๆดูนะครับโครงสร้างฝาท้ายเขาเดิมๆแบบนี้เลยเพื่อนๆน็อตไม่ขยับเลยนะครับได้ฝาเดิมท้ายเดิมโครงสร้างเดิมรถดีๆที่นี่เลยนะฮะที่ Chawalit Car นะครับเพื่อนๆโอ้โหมาเอากันไปได้เลยมาจัดกันได้เลยนะครับใครหารถครอบครัวอยู่นะครับทำไมรถ3คันที่ผ่านมาสะอาดภายในสะอาดทั้งนั้นสงสัยว่าอยู่ในตู้กระจกนะไม่ค่อยมีฝุ่นโอเคโหสวยใสสะอาดสะอ้านมากๆเลยแล้วมีไฟเนี่ยกลางคืนเปิดสวยมากเลยไฟสีน้ำเงินน้ำเงิน 2.8G ดีเซลนะฮะเครื่อง 2008 นะฮะราคา 569,000 นะ โอเคนะครับมาเลยโอ้โหน็อตสวยมากๆเลยนะน็อตไม่เคยถอดไม่ขยับเลยนะฮะ น็อตไม่เคยถอดเลยนะฮะ โครงสร้างเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ เรับประกันโครงสร้างให้เลยนะครับคันนี้นะ ได้รถเดิมๆเลยนะครับ นี่ดูคานหน้าจะมีตัวเลขแบบนี้นะเพื่อนๆนะ คานหน้าจะมีตัวเลขนะ และในรูกลมเนี่ยเพื่อนๆลองช้าดูนะมันจะมีตัว R นะ ในรูกลมๆเนี้ยจะมีตัว L เห็นไหมถ้าเกิดมันไม่มีเนี่ยแล้วสีมันเงาๆเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องสันนิษฐานไว้เลยว่ามันน่าจะมีการทำสีมาชนมาตัว 2.8G นะปี 2018 นะไมล์ 170,000 นะราคา 569,000 บาทนะครับซื้อสดไม่เสียแวต 7% นะครับที่สำคัญไม่ชนไม่กอไม้ไม่จมน้ำนะเพื่อนๆนะการันตีโดยพี่ชวลิตกระบี่มือหนึ่งรถยนต์มือสองนะครับผม Innova 2.8G ปี 2018 นะฮะไมล์ 170,000 นะครับราคา 569,000 มาจัดกันได้เลยมา1ใน 10 อันดับนะฮะที่ขายดีของโชว์รูมรถบ้านคุณชวลิตเลยนะฮะ ขอดูทะเบียนเขาหน่อย 7863 นะฮะ ตัวนี้เป็นตัว 1.8 EL ตัวท็อปนะฮะ ได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะฮะ มี Cruise Control ด้วยนะฮะ คันนี้นะฮะ ปี 2018 นะ และที่สำคัญไมล์น้อยมากๆนะ แค่ 66,000 กว่าโลแค่นั้นเอง ราคาเขาอยู่ที่ 568,000 ซื้อสดไม่เสียแวต 7% นะครับ ผ่อนนะฮะ ถ้าเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์นะ ผ่อน 5 ปีอยู่ที่ 11,000 นะ ผ่อน 6 ปีอยู่ที่หมื่นกับหลักร้อย โอเค ให้ดูโครงสร้างก่อนละกันตัวนี้นะครับ แต่คันนี้ไมล์แท้นะฮะ 66,000 กว่าโลนะฮะ เป็นตัว EL ตัวท็อปเขาเลยนะครับ วันนี้เพื่อนๆสงสัยไหมฮะ เดี๋ยวเปิดข้างหน้ามั่งข้างหลังมั่งข้างๆมั่งข้างในมั่งเอาเดินเจอตรงไหนเปิดให้ดูตรงนั้นเลยนะเพื่อนๆนะ จะได้ไม่เบื่อกันนะน็อตยึดอะไรฝากระโปรงต่างๆนะฮะ เดี๋ยวเคดูใกล้ๆนิดนึงอ๋อตัวนี้ถอดทำสีนิดนึงนะครับ เพื่อนๆแต่ไม่มีชนหนักแน่นอนเลยนะครับ เพราะสติกเกอร์มอกอะไรก็ยังอยู่นะครับ อันนี้ได้ตัวท็อปนะเบาะไฟฟ้านะพวงมาลัย multi นะครับ แล้วก็มี cruise control คันนี้นะ 1.8 EL นะตัวท็อปนะไมล์ 66,000 กว่าโลนะครับ ตัวนี้ได้ปี 2018 เป็นตัว EL นะครับ เป็นสีดำนะได้สีดำนะน่าใช้มากๆเลยนะ ภายในสะอาดมากๆเลยนะครับ เจ้าของเดิมใส่ผมเข้ารูปมาด้วยนะฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ภายในสวยสะอาดไม่ช้ำเลยนะฮะใช้งานน้อยมากๆทุกคันเลยนะโครงสร้างท้าย ท้ายยางอะไหล่เขานะฮะเดิมๆแบบนี้เลยนะครับยางอะไหล่ครบแม่แรงเครื่องมือครบนะครับ เพื่อนๆเราเปิดให้ดูหมดนะฮะไม่มีปิดบังนะครับเพื่อนๆ HRV นะ 1.8 EL นะปี 2018 นะไม่ 66,000 นะราคา 568,000 นะซื้อผ่อนเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์นะเพื่อนๆนะผ่อน 5 ปีอยู่ที่ 11,000 นะผ่อน 6 ปีอยู่ที่ 9,600 ประมาณคร่าวๆให้เพื่อนๆนะ MG HS 1.5C นะให้เพื่อนๆดูรอบคันหนึ่งรอบครับ ครับผมคันนี้ได้สีแดงนะได้ไมล์ 76,000 กว่าโลไมล์ 76,000 กว่าโลราคาดีมากๆนะฮะถ้าเปรียบกับ CRV เมื่อกี้ปี 19.20 เท่าไหร่ 768 คันนี้ปี 20 ออปชั่นใกล้เคียงกันเลยคันนี้ได้ออปชั่นจัดเต็มราคาดีเพียงแต่เขาเป็นแบรนด์รอง MG นะเพื่อนๆราคาเขาแค่ 415,000 แต่ได้ออปชั่นจัดเต็มแบบ CRV เลยนะฮะอันนี้เป็นพรมเข้ารูปสวยมากเลยฮะดำตัดแดงอย่างสวยเลยฮะสวยๆ แบบนี้เลยสะอาดมากๆโอ้โหนี่ พลาสติกมือจับยังไม่แกะเลยเพื่อนๆนะใหม่มากๆเลยนะ มีอะไรไหมในนี้ไม่มีนะ นี่ มีชุดซ่อมยางนะฮะชุดเครื่องมือแม่แรงมีตัวลากรถด้วยนะครับครบๆเลยนะครับเพื่อนๆนะครับได้โครงสร้างเดิมนะสวยอย่างนี้เลยนะสีสันสวยสดงดงามมากๆเลยกับเจ้าคันนี้นะในปี 2020 ได้ไมล์ด้วยได้ไมล์ 76,000 ได้ราคาด้วยราคากันดีดี 415,000 อุปกรณ์ครบคันครบหมดเลยนะฮะให้เพื่อนๆดูให้ภาพมันเล่าเรื่อง <laughs> ว่ามันสวยแค่ไหนผ่านไป 4-5 คันโอเคเริ่มเมื่อยแล้วให้ภาพมันฟ้องนะฮะให้ภาพมันฟ้องนะฮะว่าเขารถเขาสวยจริงๆเลยนะสวยมากๆเลยเบาะหนังนะครับแล้วก็ใส่พรมเข้ารูปมานะครับอย่างที่เคบอกก็แต่งมาสวยมากๆเลยพรมเข้ารูปนี่ก็หลายพันอยู่นะเพื่อนๆนะลองดูโครงสร้างเขาสิโอ้โห โคตรสวยเลยนะรถไม่มีชนเลยนะรถไม่เคยทำสีเลย รถสวยมากๆเลยนะราคาดีด้วยราคา 415,000 ได้ปีด้วยปี 20 อีกต่างหากได้ไมล์ด้วยไมล์ 76,000 เพื่อนๆโอ้โหรีบมาจัดกันได้เลยนะครับผมสรุปให้นะ MGHS นะ 1.5C นะปี 2020 ไมล์ 76,000 ราคา 415,000 ซื้อสดไม่เสียแวต 7% ผ่อน 5 ปีผ่อนอยู่ที่ 8,600 ผ่อน 6 ปีอยู่ที่ 7,700 นะเพื่อนๆเงินเดือน 15,000 มาออกโอเคได้เลยนะอันสุดท้ายของเรา HRV ปี 21 นะฮะนะครับเป็นตัว E นะเป็นตัวรองท็อปนะคันนี้เป็นตัว E ตัวรองท็อปนะตัวนี้ได้ไมล์ 65,000 นะครับเพื่อนๆนะราคานะฮะ 558,000 บาทสีสันสวยสดงดงามมีเซ็นเซอร์ครบเลยนะฮะ2ตัวแล้วมีกล้องหลังด้วยมีเซ็นเซอร์ไม่พอมีกล้องหลังอีกเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ครบนะครับผมนะครับโครงสร้างได้เดิมด้วยได้เบาะหนังด้วยนะครับซื้อสดไม่เสียแวต 7% นะครับราคา 558,000 นะครับคันนี้ได้พวงมาลัย multi นะ มี cruise control push start นะ เบรกไฟฟ้า auto brake hold นะฮะ ครบหมดเลยนะครับ เป็นรถที่น่าใช้มาก ๆ เลยนะครับ ขับดีมาก ๆ เลยเคชอบมาก ๆ เลย HRV ช่วงล่างดีขับดีสะดวกคล่องตัวนะเป็นรถ SUV ขนาดเล็กไปไหนมาไหนคล่องตัวสะดวกมาก ๆ ไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปนะขับดีมาก ๆ ด้วยนะครับ และคันนี้ได้ไมล์น้อยมาก ๆ เลยไมล์60,000กว่าโลเองนะครับ โอเคเบาะหนังสวยๆ สวยทุกคันเลยนะฮะเบาะไม่มีตำหนิเลยสักคันหนึ่งนะเบาะไม่มีรอยไม่มีตำหนิเลยนะครับ และรถทุกคันที่เคพูดมาเนี่ยทั้งหนึ่งปาเจโร่ CRV Innova HRV MG ฮะเรารับประกันเครื่องเกียร์ให้เพื่อนๆ1ปี 20,000 กิโลนะฮะ1ปี 20,000 กิโลด้วยนะ6คันที่เคพูดมานะ รับประกันเครื่องเกียร์ให้เพื่อนๆ1ปี 20,000 กิโลนะครับมีปัญหามาหาเราได้เลยนะครับ รับประกันไม่พอนะฮะเนี่ยฮะเราออกใบ cer นะฮะเป็นลายลักษณ์อักษรแบบนี้นะใบชมพูแบบนี้นะว่ารถเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกอไม้เป็นเครื่องเปลี่ยนสีไฟไหม้ย้อมแมวนะ ไม่สวมซากสวมทะเบียนนะ โอนได้แน่นอนนะครับ เพราะเรามีเล่มทะเบียนแบบนี้นะฮะเล่มทะเบียนตัวจริงแบบนี้ทุกคันนะเล่มทะเบียนสีน้ำเงินนะครับ เพื่อนๆซื้อบ้านต้องดูโฉนดนะซื้อรถต้องดูเล่มทะเบียนนะครับถ้าไม่มีก็เหมือนซากเหล็กดีๆนี่เองนะฮะคันนี้ HRV นะเคสรุปให้อีกหนึ่งรอบเป็น 1.8e นะฮะปี 2021 ไมล์65,000 558,000 ซื้อสดไม่เสียโอกาส7%นะ ซื้อผ่อนเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์5ปีผ่อนอยู่ที่11,000นะครับ6ปีอยู่ผ่อนอยู่ที่หมื่นเดียวหมื่นกับหลักร้อยหลัก400นะฮะนะครับ อันนี้เป็นการคิดคำนวณคร่าวๆให้เพื่อนๆนะ เข้ามาหาเคนะที่เบอร์นี้นะ 0906320320 นะฮะเซลเค confirm นะครับ วันนี้เคอยู่ที่ชั้น 2 ของโชว์รูมเรานะ เดี๋ยวคราวหน้ามีรถอะไรบ้าง เดี๋ยวเคจะมาไลฟ์ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ที่สำคัญที่มองหารถยนต์มือสองนะครับ นึกถึงรถยนต์มือสองนะ นึกถึง Chawalit Car รถบ้านคุณชวลิตนะฮะ นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงเรา นึกถึง Chawalit Car รถบ้านคุณชวลิตนะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เคขอตัวไปก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ